มีอะไรให้เล่นบ้าง เอ้ย เอา เอา เล่นโทรโข่งอีกแล้วเหรอ อืม อืม ตานี้ไม่เหมือนตาเมื่อกี้นะ ยก อ่ะ โอ้โห ยกไม่ขึ้น เฮ้ย เดี๋ยว อือหือ โดนขวดหน้า ทิปหาแล้วครับ อันติเมตก่อนเลย มา เฮ้ย เออ เออ โยนไป มา ด่านสุดท้ายนะครับ Talk Show Terror นะครับ Last Boss มีตัวเดียวเลยนะ Madman Pondo นะครับผม เรือเลย ต้องระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะโหดที่สุดใน ในเกมแล้วก็ได้นะครับ เก่งว่ะ พยายามจะไม่แพ้นะครับ พูดดักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวแพ้ มา ถือเก้าอี้รอแล้วว่าเขาไม่เคืองใครมา เอาไว้ มีบริการด้วยนะครับ เป็นสตูดิโอนะครับ ถ่ายรายการ เออ หัวแตกมาแล้วนี่ อยากแตกเพิ่มปะโอ้ย อื้อหือ เปิดมาก็กวนหน้ากันแล้วเหรอ ใจเย็นพี่ชาย นี่ไง ทีวีปะเนี่ย อ่ะ ไป พี่ชาย <laughs> อ่ะ อุ้ย ไม่โดน ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่ อืม คุยกันได้ คุยกันได้ เรา รู้จักกันอยู่แล้ว อุ้ย โอ้โห ปาไม่โดนเลยอะไรวะ เฮ้ย อืม อะไรพี่ชาย นี่ไง เฮ้ย ใจเย็นดิพี่ แทงเข่าไปก่อนหนึ่งที ยืนบนโต๊ะ นี่ไง เรียบร้อย หลอดไฟ อะไร ใจหยิบหลอดไฟ เฮ้ย อือหือ อือหือ หน้าเขาอาบเลือดแล้วนะครับ เฮ้ย อย่ายืนอย่างนี้ อย่ายืนตรง
Oh my goodness.
จะน็อกแน่นอน อือหือ โคตรโหดอ่ะ เอ้ย ใจเย็นพี่ อือหือ ซ้ำเติม โอ้โห พี่เป็นคนซ้ำเติมเหรอพี่ คนล้มอย่าซ้ำอ่ะพี่ เข้าใจปะ ฮะ อืม อืม เฮ้ย มันเห็นโทรโข่งวะเนี่ย อ่า เฮ้ย โอ้โห โดนปลานะครับ ใจเย็น โอ้
Damn, son.
มันเจ็บนะพี่ ใจเย็น อือหือ โอ้โห เรียบร้อย อันติเมต อ่า อื อ เออโอ้ไม่ตายไม่ตาย สวยอยู่เฮ้ยไม่ตายก็เฮียละเออ อย่างที่บอกครับ โหดดี ขออีกทีแล้วกัน มา แก้มือครับ เมื่อกี้เสียจังหวะไปนิดนึงนะครับ จังหวะที่เขา ได้ล็อกคอผมนะ เขาเลยต่อเนื่องได้นะครับมาไม่ต้องดูแล้ว ขึ้นแล้วเฮ้ยโอ้โห เปิดมาก็ซัดกันเลยโอ้โห ใจเย็นพี่ชายโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นศอกไปหนึ่งที มีอะไรให้เล่นบ้างเอ้ยเอาเอา อุ้ยอือ อือใจเย็น โอ้โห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  นี่เอาคืนบ้างเอาคืนบ้าง เราต้องได้เล่นบ้างเอานี่ไปกินซะ มาเดินมา ไม่เอาไม่เล่น ไม่เอาไม่เล่นก็จะปะ หือหือ อย่างไง ลุกขึ้นมา เฮ้ยขึ้นมาไปไปคุยกับฉาก <laughs> ฉากก็ฟังหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายรายการต่อเฮ้ยเอาไปคุยกับพี่กาดปะ จัดการมาทีพี่ เออ ปลาอามั่วแล้วนะฮะ บอกแล้วไงไม่ชอบการปลา ไม่ชอบไอ้ปลาเลยประยุทธ์อะ มา นี่ไง อ่ะพี่กาดเอามาให้เลย <laughs> จัดมันพี่เอา ต่อยให้โดนหน่อยพี่ นี่ไงฮึฮึ เอากล้องไปกินไหมอุ้ยอุ้ย ใจเย็นโอ้โดนเสยเนี่ย ไม่เอาไม่เอาเก้าอี้ ไม่เอาเก้าอี้ก็จะปะ ก็จะปะ เออเออเออ เล่นโทรโข่งอีกแล้วเหรออืม อืมตานี้ไม่เหมือนตาเมื่อกี้นะ ยกอ่ะโอ้โหยกไม่ขึ้นเอ้ยเดี๋ยวอือหือโดนขวดหน้าทิปหาแล้วครับอันติเมตก่อนเลยมา เฮ้ย เออ เออโยนปะ เรียบร้อยซ้ำหน้าไปก่อน โขก เดี๋ยว อ้าวโห สตันนะครับ ไม่เอานะเฮ้ยแพ้เลือดแค่เนี้ย ไม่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  ใจเย็นไม่ เออจิบหายเลยครับ นี่อ่ะ <laughs> สวย นี่อ่ะ โอ้ยเกือบแพ้นะครับ โอ้ปะโต น่าจะจบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะ อ่า นะครับ เห็นเครดิตแล้วนะครับ โอ้โห นี่น่าจะเป็นคลิปที่ผู้สร้างเขาเล่นกันหรือว่าอาจจะเป็นคลิปที่เป็น inspiration นะครับ ในการสร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ โอ้โห อ่ะ พี่เบิ้มทำอะไร เทปนะครับ เอาจริงดิ เจ็บนะพี่ อ่ะ <laughs> เอาปะ อื้อหือ สามอันรวด อ่า ลูกบอล อ่ะ อ๋อ ตีมตีเบสบอลเหรอ โอเค หวด โอ้โห เอาละครับ โอ้โห เตะบอล สวย โอ้โห พัง ยังไง เตะ เรียบร้อย ใครจ่ายอ่ะทีเนี้ย พี่เบิ่มไม่จบนะครับ เป็นห้าแล้วนะ แตกไหม อือหือ แตกนะครับ ไม่ใช่เทปนะหัว <laughs> ทำทำไมล่ะพี่ เออ อ่ะ โอเค เตะเบาๆ ยก อือหือ เจ็บนะ เจ็บอยู่นะ <laughs> ลงเบาๆก็เจ็บนะครับ เอาเอา หลอดไฟนะ ยังไง ยังไง เอาถีบ โอเค บ้านเขาเล่นกันอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะครับ แต่บ้านเรานี่ไม่ใช่นะครับ <laughs> โอ้เจ็บ <laughs> ตีแล้วต้องตีให้แตกเลยครับ ตีไม่แตกนี่มันเจ็บสองรอบเลยครับ เอาเอามาขวางก็ทำไม อ่ะเรียบร้อย โดนหัวแทน เวียง โอเค อัดเข้ากับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะ ถัง ถังขยะ เอา เอาคืนไป ไม่เอา อะไร ให้แกแล้วแหละ เออ อ่ะ มา เป่ายิงฉุบ ทำอะไรอะ อ่ะ พี่เบิ้มชนะนะครับ อุ้ย เป่ายิงฉุบตบหน้า โอ้โห มึน เหมือนยังไง <laughs> ตั้งสติอยู่นะครับ เป่ายิงฉุบ โอเค เสื้อดำชนะนะครับ เฮ้ยเฮ้ย แรงไหม ตบเช็ดนะครับ แสบอยู่แสบอยู่ อ่ามา เป่ายิงฉุบ อ่าดีใจทำไมวะ พี่เสื้อลายชนะนะครับ อือหือกกหู <laughs> เจ็บนะน่ะ โอ้โหเอาพี่เบิ้มไม่จบอีก เกียร์ละแปดแล้วนะครับ เฮ้ยพี่เอาจริงดิ หัวแข็งเกิน ยังไงยังไงอุ้ยอือหือเรียบร้อยครับรอบนี้แตกจริง ไม่ใช่เทปนะหัวนี่แหละครับ โอ้โหพอเลย <laughs> ไม่ไหวครับไม่ไหว น้ำตาเล็ด <laughs> คู่นี้ยังไม่จบนะครับ จับมาเวียงโอ้โห ทำไปได้นะครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Backyard Wrestling กับภาค Don't Try This at Home นะครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผม Rocker Lucifer ด้วยนะครับคำพูดคำจาใดในคลิปนี้ที่ฟังแล้วระคายหูนะครับก็ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับการกระทำทั้งหมดภายในเกมที่ท่านผู้ชมได้ดูไปทั้งหมดแล้วเนี่ย ห้ามนำไปทำตามเด็ดขาดครับอาจจะเกิดอันตรายหรือ อาจจะบาดเจ็บกันได้นะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรโปรดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้กระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ